สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆนี่นะคะ วันนี้อัปเดตวันนี้นะคะ ท้องฟ้ามืดครึ้มเลยนะคะเพื่อนพายุเข้าอีกแล้วนะคะ ที่นี่ออสเตรเลียนะคะ ในรัฐควีนสแลนด์นะคะเพื่อนเนาะนี่เนาะมามืดตึบเลยพี่น้องนะคะ เมื่อคืนก็ฝนตกทั้งคืนนะคะเพื่อนนี้นะ เลยพามาอัปเดตคร่าวๆนะคะเพื่อนเนาะกับบรรยากาศนะคะ ช่วงนี้ประมาณบ่ายโมงนะคะบ่ายโมงที่ออสเตรเลียนะคะ นี่เนาะเพื่อนมาให้เบิ้งพี่น้องบรรยากาศนะคะมามืดตึบเลยนะคะ เราถ่ายไว้ก่อนที่ฝนจะตกนะคะเพื่อนเดี๋ยวสิบ่ได้ถ่ายพี่น้องนะคะ จัดไว้ก่อนนะคะ นี่เนาะเรามาอัปเดตให้ดูกันคร่าวๆนะคะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์นะคะ ทุกกำลังใจที่มีให้กับ พี่ไปดีๆตลอดมานะคะ ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วนะคะเพื่อนเนาะนี่เนาะ ขอบคุณหลายๆนะคะ เราก็พามาให้ดูบรรยากาศช่วงบ่ายๆนะคะ ที่นี่ออสเตรเลียนะคะ ถ้าใครชอบวิดีโอนี้อย่างไรนะคะ อย่าลืมกดติดตามให้เนเด้อพี่น้องนะคะ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในตอนต่อไปนะคะ ถ้าเรามีทางช่องเรามีอะไรดีๆ เราก็จะพามาอัปเดตให้ดูกับสถานการณ์ ในแต่ละพื้นที่และก็แต่ละข่าวนะคะ เราก็จะพยายามจะอัปเดตให้ดูนะคะ วันนี้นะคะ เราต้องไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ